โอ้ยตามใจลูกขนาด พายูทูปไปอาบน้ำ บ่ต้องถอดเกงในดอก โดนบวชโดนบวช โอ้ยเนาะ <laughs> นู่นจะมีอีกเชือกหนึ่งอยู่นู่น โอ้ <laughs> อี เยอะเยอะเยอะพอแล้ว เอามาชุดนั้นแหละมีเสื้อผ้าเปลี่ยนให้มันอยู่ แม่ไม่ได้ถกกางเกงในออกทีนั้น เย็นไหม เย็นไหมทูบ เย็นครับ ได้ถอดเกงในไหมนั่น ไม่ได้ถอดเกงในได้นี้ใส่เปียกๆโอเคครับ
น้ำ
โอวัดยึกไปมอวัด โอวัดยึกไปมอวัด ได้ส้มแล้วจะเจียงได้
จมน้ำ ไม่จ้าจมน้ำ
ใครจมน้ำ มึงลุกใหม่มึง
อาพวกจมน้ำ
โอ้โห <laughs> อ่ะพ่อจมน้ำ นานาเอบิเงตนี่ สนุกไหมครับ
สนุก
ถูกใจฮะเนาะ เป๊กเป๊ก แค่นี้ ไม่ได้กดไอ้นี่ ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาบริการใหม่ วังทะรุ สบายเอาวัวมาเลี้ยงอยู่นี่นะคะนี่สบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องรถเลยนี่ ปล่อยตามสบายบางตัวก็อิ่มนอนแล้วทีนี้ ขับรถดีๆหน่อย อาทุบบอกว่ะ
ตัดรถดีๆหน่อย
อืม
เฮ้ย
อืม อืม กินน้ำไปอีกไปกี่อึกนี่ฮะกินน้ำไปอีอึกนี่ ฮะ โอ้นี่ได้แบบนี้นะปลูกหญ้านะสุดยอด น้ำท่วม
น้ำท่วม
น้ำท่วม สุดยอดน้ำท่วม
บึ้มบึ้ม
พักผ่อนให้เยอะๆพ่อใหญ่โอ๊ต
จับจนเยอะวับบอล
ออกกำลังกายเช้าเย็นเรียกพลังงานกลับมาคืนใช่ไหมยูทูบ
ได้
โอ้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 
ไหน
อีวานโยกข้างหลัง
ยายพวกนั่นแหละ
โยกข้างหลัง
ไหนไหนไหน แต่นี่ฝนบ่ค่อยตกบ่ฮะ
อีวานมันโยกเห็นไหม โยกรถอีวานเห็นไหม
อืม เออ เออ
ว่าโยก
เจ้ายังไปเตะเจ้านั่นแหละเหยียบเบรกเองนั่น
ว่าโยกรถเห็นไหม
มันโยกรถเจ้าก็เบรกให้มันอันนี้ซื่อๆดอก
ดูไปเลยรถ
โอ้
มันเย็น
โอ้เอาทิชชู่มาจากไหนนั่นฮะเอาทิชชู่มาจากไหนนั่น โอ้ย
เนี่ย เอาไปเด็กเนี่ยมัน
เออแถวนี้ฝนตกแถวนั้นบ่มีน้ำเอ้า
ไม่มีน้ำด้วย
ริมถนนคือกัน ฝนตกไม่ถึงวังทะลุ
มีน้ำบ่
มีน้ำบ่ <laughs> มีน้ำบ่
โอมี่
มีน้ำบ่
มีน้ำบ่
โอมี่
ไม่เหรอ
บ่มีเหรอ ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
น้ำมีไหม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 
ไม่มี
นี่เพราะขับรถก็ล่ะ
มันหนาวมาก
มันหนาวมาก
นะ
<laughs> มันหนาวมาก
มันหนาวมาก
เออ
มันหนาวมาก
ครับ
เอาใส่เสื้อนี่
ไม่
ใส่ไหมเอาเสื้
ไม่ไป
อพาดบาไว้เอาพาดบาไว้เอาเสื้อพาดบาไว้
ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่ ดูยังไง
แม่ว่าทิศแมวไปเลี้ยงสัตว์ก็ยังเห็นอยู่บ้าน บ้านตากลางแล้ว อุดหนุนกล้วยมันแก้วได้นะคะ
No, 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 ดูดู no ดูดู no no
ไม่ได้พาพี่ใหญ่เข้าบ้านครับ พาพี่ใหญ่ไปไหนครับ โปรดติดตามคลิปถัดไปนะครับ มันแก้วมันแก้ว อย่าทุยมังทัวทุยทัวทุยทัวทุยเลิกเรียนแล้วทุย ทุยกาจ้าเลิกเรียนแล้วนั่น เดี๋ยวเราไปดูว่าพี่ใหญ่แม่วาดไปผูกไว้ที่ไหนกัน
พ่อจะตัวดีๆ
พอขับรถดีๆหน่อย เนาะ ไม่รู้เรื่องเลย
ไป ไปดูไป ไปไปไป ไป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  เฮ้ย
ผูกช้าง10 ที
เฮ้ย อ้าว ว้าว เก่งมากก็เลย มันหนาว มาก แม่มันหนาว
ไปแล้วมันหนาวจะใส่เสื้อก่อน
มัน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะครับ
แม่ ตกน้ำไปเลย